สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตรถนะครับที่ ขายไปบ้างแล้วก็รถที่มีเข้าใหม่นะครับหรือมีราคาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับเอาเริ่มตั้งแต่รถที่เราขายไปในอาทิตย์นี้นะครับเราจะขายไปก็คือจะมีนิสสันมิกเอ็มนิสสันฟรอนเทียนะครับที่เป็นรถบรรทุกวัวนะครับแล้วก็ อีซูซุดีแม็กนะครับ ที่เป็นตัว ไฟข้าวหลามตัดนะครับปี 0607 นะฮะตัวแรกนะฮะคันนั้นไม่ได้ลงเลยนะครับก็ เข้ามาก็มีพ่อค้ามาขอตัดไปนะครับ ส่วนรถที่เหลืออยู่นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนราคาให้กับลูกค้าบ้างนะครับนะ อยากจะเช่นอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มแต่คันแรกก็จะเป็นตัว Isuzu Dragon Power นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 2544 นะครับ นะฮะ2544 ยางดี เครื่องดีเกียร์ดีนะฮะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับแต่เป็นปั๊มสายแล้วก็คือเป็นปั๊มธรรมดาทั่วไปนะครับเหมือนกับพวกเครื่องยนต์ 2005 2008 นะครับนะไม่จุกจิกแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่าปั๊มจะมีปัญหา นะครับ คันนี้ก็ เปิดราคานะครับปัจจุบันก็ขอปรับราคาลงอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับของเหลวลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองนะครับท่อ มันก็จะเป็นท่อลงหน้าเพลาอันนี้ลูกค้าไปทำเอาเพราะว่าราคานี้เป็นราคาพิเศษแล้วนะครับ 139,000 นะครับส่วนคันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Vigo ปี 2010 นะครับ 2010 นะฮะคันนี้ก็ได้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ VN Turbo นะครับ144 แรงม้าสีสันก็จะมีรายละเอียดเก็บงานสีนะฮะ คันนี้ก็ราคาเบาๆก็ตั้งอยู่ที่ราคา 265,000 บาทนะครับขายตามสภาพของเหลวลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองงานสีลูกค้าต้องไปเก็บเองต้องมารับเองทั้งคู่นะครับ 265,000 ถ้าคันนี้เป็นรถเก็บงานถ้าไปอยู่เต็นท์ใหญ่ก็มี 3 ขึ้นนะครับผมนะฮะ แล้วก็คันต่อไปก็จะเป็นตัว Isuzu นะครับ D-Max ปี 2004 หรือว่า 2547 เป็นตัวสุดท้ายของเครื่องยนต์ Direct นะครับเป็น D-Max ที่เครื่องยนต์ Direct ที่ หลายๆคนนะฮะจะชื่นชอบในเรื่องของความอึดความทน การดูแลง่ายนะฮะไม่จุกจิกเครื่องยนต์ ปัญหาน้อยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งราคาอยู่ที่ 209,000 บาทนะฮะสนใจต่อรองราคาได้ของเหลวนะฮะ เราจัดการ เปลี่ยนให้ นะฮะทั้ง 3 อย่างแล้วก็จะส่งให้ฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ความสะอาดต่างๆเราชงทำความสะอาดให้หมดในห้องเครื่องในห้อง โดยสารนะครับจัดการทำให้หมดแล้วนะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็จะเป็น D-Max นะฮะ Super Platinum นะครับปี 2010 นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ นะก็จะมีล้อแม็กแต่งหน่อยนะครับสีสันรถเดิมบางนะฮะเคยเก็บสีแค่บางชิ้นเท่านั้นเองนะครับเล่มพร้อมโอนคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะฮะของเหลวเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ พร้อมส่งนะครับคันนี้นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 269,000 แล้วก็คันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Suna Vios ปี 2007 นะครับรถบ้านมือเดียวเป็นตัวท็อปเลยนะครับเครื่องยนต์นะฮะก็ 1.5 VVTi นะครับเกียร์ออโต้แอร์แบ็กคู่หน้าระบบเบรกเป็น ABS คันนี้ขอปรับราคาลงอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาท ของเหลวลูกค้าไปเปลี่ยนเอานะครับ ต้องมารับเองนะฮะนี่สติกเกอร์ศูนย์พวกนี้ยังอยู่นะครับ Toyota Khonkaen เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ นะ ปรับราคาจากเดิมอยู่ที่ 169,000 เหลือเพียงแค่ 159,000 บาทนะครับ นะฮะ ของเหลวลูกค้าไปเปลี่ยนเองนะครับ มาดูนะครับมีคันไหนบ้างนะครับ แล้วก็ที่จะเหลืออีกหนึ่งคันก็จะเป็นตัว เข้าใหม่นะฮะก็คือ Toyota Hilux Vigo ปี 2549 หรือว่าปี 2006 เป็นเครื่องยนต์ 3.0 VN Turbo นะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ นะฮะเป็นตัว Prerunner ตัวสูงคันนี้เก็บรายละเอียดสีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่นะครับ 249,000 บาท นะฮะเปลี่ยนของเหลวให้จัดส่งให้ฟรี 100 กิโลเมตรสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นะฮะ ก็มีมัดจำนะครับ 10,000 ส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ ส่งฟรีแค่100 โลนะครับถ้าเกินระยะทางลูกค้าจะต้อง ช่วยค่าเดินทางเพิ่มนะครับ นะ 249,000 นะฮะ ก็เหลือแค่ประมาณนี้นะครับนะเราเต็นท์เล็กๆรถไม่เยอะนะครับ นะสนใจคันไหนติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 098 274 4279 ID Line 0944754441 นะครับอยากดูรถตัวจริง นะคันไหนนะครับรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับท่านจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะไม่ได้รับนัดข้ามวันนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาแก่ทางเราแล้วก็ทางลูกค้าคนต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ